Low cost แบบถูก เครื่องบิน low cost
อืม
ของอีหยัง airline สีแดงๆ นะ ตัวภาษาตัว A ขึ้นก่อน
ครับ
นะ โอ้
งามนะพ่อ
มันสวย มันสวยว่ะ
เดี๋ยวใส่ข้างล่างอีกงามด้วยนี่เลย ดูแบบคุณคุ้มกว่าดีไหม <laughs> ต้องใส่แบบให้มันได้หลายไหม
คุณชายเนี่ยนะ
ครับ ประดับหลายนะ แต่ว่าหางมันเหลืออยู่หม่อนนี่นิดแหละ เราใส่เพิ่มพ่อ เอางามๆ ไปเลย
โอเคเลย ริบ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 พี่ครับ จากแกนั้นมาคันแท้พี่อะ
ครับ มันน่าเติบเลย
มันบ่ใกล้เยอะ
แต่ว่าก็ดูสมส่วนแหละว่ามันดวงแง่เนาะ มันใหญ่
ใหญ่อะ
เดี๋ยวยังมีอีกไหมอยู่ 3 เมตรน่ะ มีอยู่ไหม จัดเลย แต่งใหม่มาให้เรา
แต่ว่าของเฮาพอแล้ว อันที่ถ้าเฮ็ดอีก ครับ ดวงแม่เฮ็ด เบิ่งคือน้อยอยู่แล้ว มันคือเครื่องฟ้า
เอา เฮ้ย อย่า อย่า อย่า
เรื่อยครับ เบามันหาง หางเบา หางเบา
อย่า พ่อหัวเด้อ <laughs> มาลูกพ่อมา มา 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 สาว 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 มา มา มา
หมุน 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 หมุน
นี่ โอ้โห ยังไงเกิน
เบา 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 แล่นง่ายดี
ครับ อู้ ตาย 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 ตาย
เฮ็ดอกลงอยู่เว้ย โอ้โห นี่เขาเป้าทุกลำเลยตอน
แม่น ปลอดภัยพ่อ สนุก มื้อนี้ให้ไปที่ไปกวาดนี่มีโอกาสได้ด้วยเนี่ย เขาเป้าได้เนี่ย เขาเป้า
มีลมซอยของขาด
ครับ
สนุอยู่ทางไหน
ฮะ
บ้านนี่
เอาน้องแซงนะ พูดน้องแซง เสียงสนุช่วยมาเรื่อยๆ ไหม มานี่ เสียงแหลมๆ ดิ เสียงแบบสนุหน่อยอย่างงี้นะ โอ้ เสียดายของพ่อไปถ่ายคลิปไว้ดิ ช็อตเด็ดเลยเลยนะ หางเย็นนะ
ฟ้าขาว ขึ้นไปแล้วก็สวยงาม
ครับ ตัดกันอยู่กับสีฟ้าเนาะ คนละเฉดเลย
อาร์เจนตินาเนาะ เมสซี่ เมสซี่
ครับ เมสซี่ แม่น
บักเมสซี่ เออ ใส่เบอร์ 10 ให้มานำนะ
บ่ ที่ 10 ใส่นะพ่อเนาะ
เออ เอาเบอร์ 10 ใส่ สิเป็นบักเมสซี่ คนสิชอบบักเมสซี่
แม่น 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 แม่น
มันฝังไว้แล้วเนาะ
น้องเมสซี่นะ ซื้อไหม น้องสาวห้องเมสซี่
เออ ใส่เบอร์ 10 ให้มันพร้อม ติดได้แล้ว สีดำใส่น่ะ
ครับ โอ้ แม่น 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 เดี๋ยวตัดสีดำติดได้ป่ะ เบอร์ 10 ใส่งามใส่เลยเนาะ เลข 1 เลข 0 เลย
ทั้งนั้นน่ะเลข 1 ทั้งปีกทั้งหงส์เลข 0
โอ้ แม่น แม่น แม่น
น้องเมสซี่ เอาสีดำใส่เข้าท่าเลย
ตัวใหญ่เลยเนาะ
ฟ้าขาว
ครับ
เห็นบ่ เวลาเขาเพ้นสีนักเตะ คันฟ้าขาวเขาสิเฮ็ดสีดำโลด
ครับ
เบอร์ 10 เลย บักเมสซี่เลย เลี้ยงเข้าโกมับเลยว่างั้น
ครับ จะเกือบลงสาแล้วพ่อ ทั้งนั้น ไปพุ่นละ คันบ่เท้ามาเลยไปเลย
บ่าวมันหะ เบาหาง หมุน เบา เป็นรอบเลยว่างั้น
แม่น ว่ามันนี่หมุนเลยดิ โอ้โห
นี่แหละ ยามเราลง ยามเขาลงมันบ่มีอันพื้นที่
บ่มีแนวครับ
หางบ่ดึง
ครับ
เบา หางยังลอยอยู่พอหางพุ่นเนาะ
ครับ
อันนี้มันคือเป็นแนวนี้ล่ะ
โอ้ย ว่ากาวดีบ่ดีป่ะ มันของจะเบิดขึ้นเลย มันทุกนี่ มันพุ่นล่ะ โอ้โห
บ่
กาว โอ้ มันว่าของแย่กาวไหม ติดแย่กาวสิบ่ออกไหม ไม่บ่งามมันเลย
บ่ผิว
แม่น เอา ได้พันมาตัว
โอ้ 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 นี่เลย เอา เจือกแข็ง
เอาไปก่อนเลย เก็บหางก่อน เฮ้ย
นี่แหละมันนี่เจือกแข็ง
ครับ มีปัญหาเลยครับ ธนูสอดแจ้งครับ ธนูสอดแจ้ง